สรุปราคาผักวันนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ หก บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบสอง บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สามสิบบาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ผักกูดกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบบาท ตั้งโอ๋กิโลกรัมละ สามสิบบาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ต้นหอมกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ หกสิบบาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ สามสิบบาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ หกสิบสี่ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สี่สิบบาท ใบโหระพากิโลกรัมละ สามสิบบาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ สามสิบบาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หกสิบบาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบบาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ดอกหอมกิโลกรัมละ แปดสิบบาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ หกสิบบาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ สิบแปด บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบบาท ขิงแก่กิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบบาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบบาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบบาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบบาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ สองร้อย บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท บวบงูกิโลกรัมละ สี่สิบแปด บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ สามสิบแปด บาท ชะอมกำละ สี่สิบห้า บาท ดอกแคกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบหก บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ สิบ บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ฝักสะตอกำละ ห้าสิบ บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ สี่สิบหก บาท มะระจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ สี่สิบหก บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ ห้าสิบบาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ สิบเก้า บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบ บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ฟักทองทองอำไพเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองคางคกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหก บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบบาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อยห้าสิบ บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ สามร้อย บาท ดอกสะเดากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ สิบ บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ สามร้อย บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สี่สิบบาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เห็ดฟางเบอร์กลางกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่ง บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งจุดเจ็ด บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สามจุดหนึ่ง บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ เจ็ดสิบสี่ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะกรูดเบอร์กลางกิโลกรัมละ สามสิบบาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบหก บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบแปดถึงสามสิบ บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบสองถึงสามสิบห้า บาท ถั่วลิสงสดถังละ สิบ กิโลกรัมถังละ สามร้อยสี่สิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ ยี่สิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ สามสิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ สามสิบห้า บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง สี่ร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ หกร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ สามสิบ บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ สี่สิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ ห้าสิบ บาท จบการรายงานราคาผัก